สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่สมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับปังปอนนะคะ วันนี้ก็นำรถนะคะมา present นะคะมารีวิวนะคะให้ทุกคนนะคะทางบ้านได้ชมนะคะ ภูมิใจนำเสนอเลยนะคะคันนี้นะคะเป็น Suzuki นะคะ Swift จี เอ นะคะคันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะเกียร์ออโต้นะคะ ราคาถูกนะคะ สองแสน ต้นๆนะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน เองนะคะ เดี๋ยวจะสวยแค่ไหนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็น Suzuki Swift จี เอ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบสาม นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ค่ะ คันนี้ก็จะมีล้อแม็กนะคะ ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนยางก็ถือว่ายังใช้งานได้นานอยู่นะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ คันนี้สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันเลยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ เกียร์ออโต้ เป็นข้างหลังนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดข้างหลังให้ดูค่ะ ใช้งานได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ เอาไปค้าขายนะคะ ที่ใส่ของไม่เยอะก็ถือว่า เหมาะมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ล้อแม็กยางนะคะ สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะ ในส่วนของทางนี้นะคะ ดูเลขไมล์กันนะคะ คันนี้วิ่งได้ หนึ่งแสน กิโลนะคะ ปี สองพันสิบสาม ก็ถือว่าใช้งานมาไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันเลยนะคะ รถทุกคันหน้าเดิมเครื่องดีไม่มีชน ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะคะ สำหรับรถ Suzuki Swift จี เอ ปี สองพันสิบสาม เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง สีขาวคันนี้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจเนาะ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ ศูนย์ บาทนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ คันนี้จัดอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนเดือนละ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ
Wow.
ราคานี้ก็ถือว่าคุ้มนะคะ กับรถรุ่นนี้นะคะ Suzuki Swift จี เอ นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ สนใจก็ฝากเบอร์นะคะ หรือว่าโทรมาหาปังปอนได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หก ค่ะ ค่ะแล้วก็ดูรถนะคะกันเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่ารถคันนี้นะคะจะถูกอกถูกใจนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามาดูในคลิปนี้กันทุกคนนะคะ รถสวยคุณภาพดีราคาถูกนะคะ ซื้อไปนะคะ รับรองคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กับ Eco Car คันนี้นะคะ Suzuki Swift จี เอ ปี สองพันสิบสาม เครื่องยนต์ พันสองร้อย ประหยัดน้ำมันนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ ฟรีทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ทุกคนรีบตัดสินใจได้เลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็ฝากเบอร์ไว้ในคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าติดต่อมาหาปังปอนได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หก เดี๋ยวปังปอนต้องขอลา และขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ฝากกดถูกใจนะคะ ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ